รถ Isuzu MU-seven สามจุดศูนย์ Primo Two Wheel Drive ปี สองพันเจ็ด สีเทา เครื่องดีเซล สามพัน cc เกียร์ธรรมดาวิ่ง สองแสนสี่หมื่นสามพัน กิโลเมตร ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดได้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ภายใน AIRBAG เบาะหนัง สาม แถว กระจกไฟฟ้า ภายนอก ล้อแม็กซ์ตัวรถสีเทา ข้อเสนอพิเศษ ฟรีเงินดาวน์ ฟรีประกันภัย หนึ่ง ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ BB Care Plus รับประกันหลังการขายสูงสุด สอง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร ฟรี แพ็คเกจขัดเคลือบแก้วมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกคัน อนุมัติไว สามสิบ นาที มี หก สาขาในกรุงเทพและปริมณฑลใกล้บ้านท่าน รถทุกคันผ่านตรวจสอบ Inspection เรียบร้อยแล้ว ผ่าน ห้า ดาวทุกคัน ราคานี้ยังไม่รวมค่าดำเนินการ หนึ่งหมื่น บาท ดูรถเดอะมอลล์ท่าพระ รายละเอียดเบอร์โทรติดต่อใต้คลิป